อ้าวเราจะมาปรุงกันนะคะหม้อเริ่มเดือดแล้วหม้อเริ่มเดือดแล้วใส่อะไรลงไปบ้าง หม้อเริ่มเดือด ใส่เครื่องแกง เครื่องแกง จะเป็น พริก กระชาย แล้วก็หอมแดง ขาดไม่ได้คือเกลือ เกลือ เครื่องแกงก็จะเป็น นี่ หอมแดง ตะไคร้แล้วก็ผักเครื่องเคียงเนาะ มะเขือเปราะแล้วก็จะเป็นเห็ดหูหนูแล้วก็ เป็นชะอมนิดหน่อยก็ใบแมงลักเนาะ เก็บได้ในสวนใส่อันนี้ก่อน เมื่อกี้ลืมโขลก หอมแดง บางคนก็จะไม่ใส่มะเขือเนาะแกง แต่คุณแม่นี่จะใส่ คุณแม่จะใส่มะเขือ พูดถึง หอมแดงนี่ก็ ปุนิดนึงเนาะ ไม่งั้นมันจะไม่ได้รสชาติ โอเค ตัวนี้ก็ต้อง ใส่นะคะเพื่อความ กลมกล่อม ผงนัวแล้วแต่ชอบเนาะ <laughs> แวบๆนะคะ อันนี้เป็นผงนัวเนาะ อันนี้แล้วแต่ชอบ สูตรเด็ดของเรา สูตรเด็ดของเราคือปลาร้า อันนี้ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ผัก ก็จะมีชะอม ชะอมแล้วก็ใบแมงลัก นี่ อร่อยแล้ว ได้ที่แล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ ว้าย เสียดายเห็ดหูหนู